พระพุทธเจ้าก็เข้าสู่พระนิพพานแล้ว ไม่มีผู้ที่จะเข้มงวดกวดขัน เพราะผู้ที่บัญญัติศาสนาผู้ที่ตั้งศาสนานั้นเพิ่นเข้าสู่เมืองพระนิพพานอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ผู้ที่จะดูแลรักษาคือใคร เพิ่นก็ยกไว้ให้พวกเราทุกคนที่เป็นพระเป็นสมณะเป็นแม่ชีพระขาวอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ดูแล เรากลับไม่ดูแลนั้นมันก็แล้วแต่กรรมของสัตว์โลก พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพื่อต้องการให้สัตว์โลกสร้างคุณงามความดี แต่เมื่อสัตว์โลกไม่ยอมสร้างคุณงามความดีเพิ่นก็ไม่สนใจใยดีกับพวกเรา งั้นหลวงปู่จึงตัดสินใจที่จะออกมาเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย หลวงปู่ไม่อยากให้ลูกให้หลานมีสิ่งนั้น พวกปลัดจิกปลัดคือพวก สิ่งไหนที่นอกธรรมนอกวินัยพวกนางกวักพวกกุมารทองพวกอะไรทำนองนี้นะ พวกลักจมพวกกาละวงกาละเวกพวกนี้เป็นเดรัจฉานวิชาทั้งหมด หลวงปู่อยากให้ลูกให้หลานทิ้งซะ อย่าเอามาใช้มันจะทำให้ตกต่ำ เพราะเราต้องพึ่งพุทธศาสนาพึ่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แม้เราได้เราก็ขอให้เข้าหาครูบาอาจารย์ผู้ที่เราแน่ใจแต่ใจว่าเพื่อนเป็นพระแท้ละ สิ่งนั้นก็ เป็นกำลังใจพอที่เราอยู่ได้ก็แค่นั้น มันหากไม่สามารถช่วยกันได้ แม้แต่พระตถาคตเจ้าผู้เจ้าของศาสนา เพิ่นก็บัญญัติไว้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ว่าเราตถาคตให้แต่เพียงคำสอน นอกนั้นพวกเธอประพฤติปฏิบัติเอง ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เพราะไม่มีใครสามารถที่จะเหนือกรรมได้เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย คือเสือกระสนดิ้นรนก็ไม่สามารถที่จะหนีจากความแก่ความเจ็บความตายได้การสร้างบุญสร้างกุศลก็แตกต่างกันด้วยการสร้างแต่ละภพแต่ละชาติต่อกันมา บางคนก็สติกำลังปัญญาดี บางคนก็สติกำลังปัญญาเลว บางคนก็มีสติกำลังปัญญาสร้างสรรค์อย่างดี บางคนก็มีสติกำลังปัญญาสร้างสรรค์อย่างเลว แล้วแต่บางคนก็ หน้าตาดีบางคนก็หน้าตาเหลวบางคนก็แขนขาดหูหนวกตาบอดพิกลพิการแล้วแต่การเกิดของสัตว์โลกตามกรรมนั้นๆเราตถาคตอุบัติขึ้นเพื่อต้องการให้สัตว์โลกทราบว่าสัตว์โลกต้องอยู่ตามกรรม หากแม้นมีการ สัญญกรรมตกแต่งให้มีนิ้วมีแขนมีขาก็ตาม เธอก็ไม่สามารถรอดพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ เพียงแต่เธอวาดเธอเขียนเธอตกเธอแต่งย่อมทำได้ แต่สิ่งที่เป็นความจริงคือสัจธรรมเธอเกิดมาเธอต้องอยู่ตามกรรมแบบนั้น แขนขาดก็มี หูหนวกก็มีตาบอดก็มีพิกลพิการไม่สมประกอบก็มีเป็นบ้าเป็นบอไปก็มีแล้วแต่กรรมสัตว์โลก ถึงจะมาเสริมใหม่สัญญกรรมตกแต่งใหม่ยังไงก็ตามเหมือนที่หลวงปู่พูดให้ฟังเมื่อกี้ กรรมก็คือกรรมคือความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก ตัวนี้จะโดดเด่นอยู่ พระพุทธเจ้าเอาของจริงออกมาสอนพวกเรา ถ้าพวกเราเข้าใจเชื่อเลื่อมใสในหลักคำสอนพวกเราก็ต้องลิ่งรีบขวนขวายในการสร้างคุณงามความดี เพราะเชื่อว่า คุณงามความดีเท่านั้น ที่จะนำสุคติภูมิมาให้ ความชั่วนั้นนำทุคติภูมิมาให้ แม้ปัจจุบัน ก็หาความสุขไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงว่าอนาคตจะเป็นยังไงถ้าเราสร้างความชั่ว แต่ถ้าเราสร้างความดีแล้วปัจจุบันเราก็มีความสุขอนาคตเราก็มีความสุข นี่ลูกพุทธศาสนาสอนให้พวกเราเข้าใจ เรื่องการพัฒนาตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งนั้นพึ่งนี้พึ่งเทวเทวดาพึ่งวิญญาณพึ่งผีพึ่งสาง นั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติตั้งแต่เริ่มต้น ท่ามกลางบั้นปลายที่สุด เพื่อต้องการให้เราตัวเราเองนั่นแหละพึ่งตัวเราเอง แม้อยู่กับครูบาอาจารย์ก็ตามเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ เพราะสักวันเราต้องพลาดพรากจากกัน สักวันลูกเราก็ต้องพลัดพรากจากครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์ก็ต้องตายเราก็ต้องตาย นี่คือสัจธรรมคือเป็นของเที่ยงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ แต่สัตว์โลกไม่ยอมขวนขวาย สัตว์โลกไม่ยอมขวนขวายในสิ่งที่ดีไปขวนขวายในสิ่งที่ไม่ดีครับ คิดว่าพวกเครื่องรางของขลัง พวกนี้จะสามารถยังให้ตัวเองนั้นแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง และร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้และก็เป็นไปดั่งใจมันเป็นไปไม่ได้ลูก มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แต่สร้างกรรมทางเลวทรามพอได้ ก็เอาสิ่งที่เลวๆทรามๆมาทำลายผู้ที่เคยทำลายกันมาตั้งแต่ในอดีต ทั้งที่กรรมนั้นน่าจะยุติมันกลับไม่ยุติมันก็เพิ่มพูนพอกพูนต่อไป ชาตินี้ก็ทำกรรมเจ้ากรรมนายเวร ตามหลักคำสอนของศาสนาแต่ว่ากรรมเราไม่เคยยุติ และไม่เคยชดใช้ มีแต่จะหนีสร้าง บุญสร้างกุศลอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแต่กรรมเก่าไม่ยอมใช้ ไม่ยอมใช้ไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะให้มี ทุกคนก็ย่อมเป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ว่าถ้าเชื่อเลื่อมใส ในหลักคำสอนของศาสนาผู้นั้นย่อมสิ้นสุดแห่งกรรม แต่ถ้าไม่เชื่อ ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในหลักคำสอนศาสนาผู้นั้นก็ต่อกรรมต่อเวรไม่มีที่สิ้นสุดนะลูกนะ หลวงปู่พูดถึง พุทธศาสนาที่แท้นั้นสะอาดสะอ้าน สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้นะลูก ตามวัดวาอารามไม่รู้เอาอะไรมาขาย สิ่งที่แปลกปลอมสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยพระก็เป็นคนทำ พระสกุติกาก็ไม่ทราบเพราะไม่มีการให้ความรู้เรื่องพุทธศาสนา ก็เลยเป็นลักษณะ เหมือนกับตาบอดจูงกันมาตาบอดสอนกันมาจนถึงปัจจุบัน ได้ลูกจะเป็นคนตาบอดหูหนวกหรือลูกไม่ตาดีบ้างหรือ รักษาตาให้ตาดีบ้างสิลูก รักษาหูให้มันหูหายหนวกบ้าง รักษาขาก็ให้มันเป็นปกติสิให้มันเดินได้ด้วยขาของตัวเองสิ รักษาหูก็ให้มันได้ยินได้ฟังด้วยหูของตัวเองสิ รักษาตาก็ขอให้มันเห็นด้วยตาของตัวเองรักษาใจ ก็ขอให้มันรู้ที่ใจของตัวเองอย่าให้ใจมันบอด ให้มันได้ยินได้ฟังที่ใจให้มันเห็นที่ใจนั่นในลูกนั่นพุทธศาสนาสอนอย่างนั้น นี่พวกเราก็เลยบ้าบอคอแตกกันไปตะพึดตะพือ ผลสุดท้ายเป็นยังไงนะลูก หลวงปู่ก็เห็นแต่ว่าตายจากเครื่องรางของขลังไปทั้งหมดนะ กองประเนินเทินทึกอยู่เป็นกำลังกำลังกำลังกันแต่ละคนแต่ละคน มันไม่สามารถที่จะทำให้เราเป็นคนดีได้ เพราะของนั้นก็วางอยู่อย่างนั้น ของนั้นไม่สามารถที่จะสอนเราให้เราเป็นคนดี มีแต่ฮึกเหิมในการสร้างความชั่ว ว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชมีเครื่องรางของขลัง ยิงไม่ออกฟันแทงไม่เข้าลักษณะทำนองนั้น แต่ผลสุดท้ายมันก็ต้องตายเท่าเก่ามันนั่น ถึงหากแม้นว่า